อย่าพาตัวเองเข้าไปในที่แห่งใด ถ้าที่แห่งนั้นมันไม่ได้ต้องการเรา อย่าพาตัวเองเข้าไป เพื่อเป็นส่วนหนึ่งเขาสถานที่ใดที่คู่ควรเราวันหนึ่งจะเข้าไปอยู่เอง หากว่าใครไม่ชวนก็อย่าไป หากว่าใครไม่ให้ก็ไม่ขอ ถ้าเกิดว่าใครไม่มา เธอก็อย่ารอ ใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ เก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้เพื่อรอ สักคนที่ผ่านมา คนที่มองเห็นความสำคัญกับการที่มีเธอข้างกาย ถ้าตัวเธอนั้นห่วงใยตัวเองมากกว่านี้ วันหนึ่งจะรู้สถานที่ดีเป็นอย่างไร สถานที่ดีก็คือที่ที่มันสุขใจไม่ต้องพยายามเพื่อที่เข้าไปเป็นส่วนเกิน สถานที่ดีก็คือที่ที่มันสุขใจโดยไม่พยายามเพื่อที่เข้าไปเป็นส่วนเกิน